สวัสดีครับ พบเกม Minecraft อีกแล้ว วันนี้จะนำเสนอ Add-on ปืนสงครามโลกครั้งที่สอง หรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทู นะครับ นอกจากใน Add-on นี้จะมีปืนแล้วเนี่ย มีปืนสงครามโลกแล้วนะครับ อย่างทอม อย่างบาร์ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งแปด เกนวอร์ ทอมสัน วินเชสเตอร์ เอ็ม พี สี่สิบ อีกอันหนึ่งรู้สึกจะเป็นคาร์บายนะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่แน่ มันไม่ได้อยู่ในหน้าอาวุธอะสิ อ่านี่ครับ คาร์บาย เก้าแปด เค นะฮะ <coughs> มันจะมีไอเทมอื่นๆเสริมเข้ามาให้ด้วยครับ อย่างเช่น จะเป็นธีมเกี่ยวกับสงครามโลกอย่างเช่นนี้ครับ Iron Friend หรือ Sandbag Sandbag ก็ Sandstone แหละครับ หรือบล็อกที่ถูกเปลี่ยนอย่างอันนี้ Glass Talent เห็นไหมฮะ Target Block แล้วก็จะมีนี่ครับ เสื้อผ้าสงครามโลก Mystery Hamlet Mystery Chain Hamlet Fat Hamlet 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 เห็นไหมครับ เสื้อก็เหมือนกันนี่ครับ ดาบก็จะมีเป็น Knife Stone Sword นะ จะมีรูปร่างที่เปลี่ยนไป เห็นไหมครับ มีเลื่อยไฟฟ้าด้วย Royal X นี่ครับ นี่ครับ ส่วนลูกธนูจะถูกเปลี่ยนเป็นกระสุนครับ นี่ครับ ไฟแช็ก ขวดยาก็จะถูกเปลี่ยนเป็นเมดิซีนแทนครับ เรดิโอ อันนี้น่าจะเป็นขวด อี เอ็กซ์ พี นะ หลายๆอย่างเปลี่ยนไป <coughs> ไม่ใช่บล็อกเพิ่มแต่เป็นการเปลี่ยนบล็อกแล้วก็วิธีการใช้บล็อกอย่างเช่น Crafting Table ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ค่ะ Barrier ก็จะกลายเป็นถังน้ำมันอะไรอย่างนี้ Sugar Box มีเป็นสามอันครับ นี่ครับ Money Safe จะทำให้ดูก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย หรือว่าต้องวางแบบนี้ อ่า นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็ shulker box Money Safe เห็นไหมฮะ เอาไปตกแต่งฐานทัพได้แบบตามสไตล์ <coughs> ตัว glowstone ก็ถูกเปลี่ยนนะคะป้าย Empty Can น่าจะเป็นถ้วยครับ มาจากโบ กระถางต้นไม้นะฮะ Plant Pot Base เห็นไหมฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามาจากบล็อกไหนนะ บล็อกหนังสืออันนี้ก็เปลี่ยนไปด้วยครับ ที เอ็น ที เปลี่ยนเป็น ซี โฟร์ ครับ มีปืนสั้นด้วย ลูเกอร์ สี ดรายถูกเปลี่ยนเป็นกระป๋องสเปรย์ครับ แต่ไม่ใช่ว่ามีไอเทมมาให้เราอย่างเดียวนะ อ่า พูดถึงสงครามโลกก็ต้องพูดถึงเยอรมัน ถูกต้องไหมนี่ครับ Officer เยอรมัน Officer นี่ไงครับ เยอรมัน Soldier ไอ้ interface เยอรมัน Soldier นี่นะ ถามว่าทำยังไงคนพวกนี้ทำอะไร เดี๋ยวจะพาไปดูเก็บก่อน รู้นะว่าอยากลองใช้ปืน <coughs> เหมือนเป็นศัตรูอะครับ ถ้าเจอก็ยิงโลด เดี๋ยวจะทดสอบปืนให้ดูครับ จริงๆแล้วถ้าเปิดในโหมด Survivor จะมันมากครับ เพราะว่ามันจะไล่ยิงเรานี่ครับ ดูนะ อ่า มันไม่ค่อยตรงเห็นไหมครับ พอฆ่ามันปุ๊บมันจะมีปืนดรอปลงมาให้เราครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ พอฆ่าปุ๊บมันก็จะ drop ของมาให้เรา เดี๋ยวผมเก็บมันที่นั่นไว้ก่อน อ่า เมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะว่ามีการไอ้นั่นเอาไว้ อะไรอะ enchant เอาไว้ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ เห็นก็รู้แล้วใช่ไหมครับ ปืนบาร์มาจากอะไร เบ็ดตกปลา ถ้าคุณเอาของมา enchant ไว้ก่อนอย่างเนี้ย เดี๋ยว อ๋อ มันเป็นธนู เกนวอลกับวินเชสเตอร์ เป็นธนูครับ เพราะว่าก่อนที่จะลง mod เนี่ย ไอ้ธนูผมว่าเป็นธนูผมอะ ไอ้เนี้ย ผม enchant ไว้แล้ว พอใส่ mod นี้มันถูกเปลี่ยนไปตัว enchant ก็ยังอยู่ครับ ลองดูซิว่า ถ้าเราฆ่ามันแล้วเราจะได้ปืนอะไรบ้าง ผมเก็บอันนี้ก่อน เรื่องความแม่นยำผมบอก ผมบอกเลยว่า นี่ครับ เห็นป่ะ มันจะ drop ปืนมาให้ ลูเกอร์ คาบาย ทอมสัน เห็นไหมครับ อ๋อ เมื่อกี้ยังไม่ได้ฆ่าไอ้ตัวนั้นใช่ป่ะ interface ใช่ไหม ลองฆ่าดูว่าค่า interface เราจะได้อะไร นี่ครับ ได้เหล็ก ได้กระสุน เห็นไหมครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน เก็บให้หมด ไม่ต้องกลัวว่าลงมอดมาแล้วไม่ได้ยิงใครนะ ผมบอกเลยถ้าคุณเปิด Survivor ไว้อะ ไอ ไอเนี่ย เยอรมัน officer อะไรพวกนี้ แม่งวิ่งมาหาคุณหมดเลย ให้ความรู้สึกเหมือนเกม shooting มุมมองบุคคลที่หนึ่งอะ ไล่ยิงกัน เนี่ย <coughs> ตัวเมื่อกี้เป็นไอ้นี่นะ สวาน เอ็น พี ซี มันเพิ่มมาให้ค่ะ เพิ่มตัวเลือก เอ็น พี ซี มาให้ เดี๋ยวจะอธิบายคลิปหน้านะ <coughs> เสียงแหบไปหน่อยครับ ติดหลาน ความแม่นยำก็อย่างว่าแหละครับ มันไม่ค่อยแม่นยำสักเท่าไหร่นะ แต่ว่าคุณสามารถเอาไอเทมที่เขาให้มาเนี่ย ทำเป็นฐานทัพหรือว่า ฐานกองกำลังได้เลยนะ <coughs> ขอโทษครับ เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวเอาบล็อกออกมาให้ดูหมดเลยแล้วกัน เผื่อว่าใครจะมีแรงบันดาลใจนะฮะ <coughs> เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามาจากอะไร <coughs> มันใช้ตกแต่งได้นะ ผมจะทำให้ดู อันนี้ไฟ เห็นไหม ป้าย เห็นไหมครับ อันนี้น่าจะเป็นชามอะ เอ็ม พี Can นะ หมายความว่าอันนี้เป็น ลงตา Enter นะสิ แล้วไอ้ พอดนี้น่าจะเป็น End Portal โหลดมาเล่นกันได้นะครับ นะฮะ ผมจะให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วดูโล่ดูนะ โล่ มีโล่ทหารด้วย <coughs> ถ้าอยากได้ปืนอยากแต่งฐาน โหลดมาเล่นได้เลยนะครับ แต่งฐานทัพทหารสนุกสนุก นะครับ สำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ